วันนี้อยู่ในโรงเรือนแคคตัสก็จะพามาดูครับไม้ที่คิดว่าจะมีอนาคตไหมนะครับมี Pink Diamond ตัวนี้นี่ก็เป็น Daydream ครับ ก็ในอนาคตเนี่ยอีกสักปีหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะครบทุกภูแล้วมันก็เป็นลายที่ค่อนข้างสวย ต้นนี้กำลังออกดอกเลยนะครับ สีเหลือง ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ในโรงเรือนแคคตัสเล็กๆของผมนะครับมีแคคตัสอยู่นะครับเท่าที่เห็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ต้นได้นะครับก็ค่อยๆสะสมมาไม่เป็นเลยนะครับจากคนที่ไม่เป็นเลยแล้วก็มาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เป็นเหมือนเดิมไม้นี้ก็จะได้เริ่มแรกก็หามาจากแถวบ้านนะครับฟาร์มแถวบ้านสวนแถวบ้านที่มี นะไปดูดูแล้วก็ไปสนับสนุนเข้ามานะครับขอแบ่งซื้อเข้ามาบ้างอะไรบ้างนะก็มาเลี้ยงโตต้นไหนที่มีสีเขียวเยอะหน่อยก็โตเร็วหน่อยแล้วก็ได้มาจากในเพจ Facebook บ้างนะครับก็ไม้กราฟนะตรงนี้ก็ได้มาจากใน Facebook ล้วนๆนะครับมี Pink Diamond ตัวนี้นี่ก็เป็น Daydream ครับ ก็จะพามาดูครับไม้ที่คิดว่าจะมีอนาคตไหมนะครับแต่ละคนนะครับก็เลี้ยงไม้ไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับอนาคตของผมหมายถึงว่าไม่ได้จะเอาไปทำอะไรต่อนะครับก็แค่ว่าให้เขาออกด่างทุกภูแค่นั้นนะครับเนี่ยถ้าดูจากด้านบนก็เกือบครบแล้วนะครับก็ขาดแต่ภูนี้ นะฮะคือเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยสองถึงสามภูเนี้ยยังไม่มาด่างแต่ภูนี้เริ่มมีตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกมาได้เกือบเต็มภูเลยภูถัดมานี่เลยก็เริ่มเข้ามาบ้างสองบ้างแล้วครับ ก็เหลืออีกหนึ่งภูหนึ่งภูก็ด้านข้างเขาก็เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับด้านบนก็เริ่มมีละ ก็ในอนาคตเนี่ยอีกสักปีหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะครบทุกภูแล้วมันก็เป็นลายที่ค่อนข้างสวย นะครับ ก็ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ตอนแรกผมได้มามันก็จะมีแค่หนึ่งสองสามอันนี้ก็เริ่มออกไปขยายออกไปภูบนแล้วครับสองบ้างสามบ้างสามภูเนี่ยผมว่าโอกาสน้อยที่จะเข้านะไปดูแล้วมันมันจะไม่มีซึมออกมาเลยครับถ้ามีนี่ก็ถือว่าสวยเนี่ยมันเขียวปัดเลยสามภูเนี่ยคือมันเขียวเลย มันแทบจะไม่มีอะไรซึมซึมเข้ามาเลยด่างคือไม่ซึมเข้ามาเลยโอกาสที่จะด่างทุกภูเนี่ยก็มีน้อย นะครับใครมีวิธีแนะนำอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ลองแนะนำกันมาดูนะครับว่ามีวิธีทำยังไงให้มันออกด่างได้เกือบครบทุกภูได้บ้างครับที่เหลือก็จะเป็นด่างผสมผสมปะปายกันไปนะครับ ต้นนี้ถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็คือด่างทุกภูนะครับแต่มันเข้าบ้างไม่สวยไม่สม่ำเสมอเนี่ยฮะแล้วก็มีอันนี้แหว่งด้วย ก็ไม่มีเขียวสลับเลยมันก็จะดูเป็นลายไม่สม่ำเสมอกันแต่จริงๆคือมันด่างทุกภูนั่นแหละมันก็สวยประมาณระดับหนึ่ง ส่วนพวกนู้นก็เป็นมอนอันนี้ก็จะเป็นอ้วนส้ม นี่ตัวนี้ก็ Red Tiger นะครับ ก็ให้หน่อมาเพียบเหมือนกัน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น แอล บี แท้นะครับ แหว่งแหว่งไปบ้างนี่เกิดจากหนูกัดนะครับหนูนี่ก็เป็นศัตรูนะครับของ ต้นแคคตัสนะครับส่วนกระถางสีขาวนี่ก็ก็โอเคนะก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ต้นเนี้ยก็ถ้าดูจากด้านบนเนี่ยก็สวยเลย อืม นี่ดูจากด้านข้างที่บั้งมันนะฮะลายเข้าที่บั้งลายเข้าที่ภูมันก็สลับกันออกจะชัดเจนสวยงามนะครับสม่ำเสมอก็ถือว่าสวยนะครับใช่ไหมฮะเพื่อนๆว่าสวยไหมครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับสวยประมาณหนึ่งให้หน่อแล้ว ต้นนี้ก็จะเป็น T-Rex ผสมกับ แอล บี ครับก็มีอยู่ประมาณไม่กี่สิบต้นนะฮะประมาณนี้ครับก็เก็บไปเลี้ยงเลี้ยงเล่นเล่นไปมีออกดอกทันกันถ้าเราอยากได้สีมันเราก็จับผสมอันนี้เพิ่งออกแต่สีเรา ยังเฉยๆเรายังไม่ค่อยอยากได้ครับมีเรนโบว์ต้นหนึ่ง เรนโบว์นี่ สูงอย่างเดียวเลยมีเนี่ยครับเพาะทิ้งไว้บ้างครับ เพาะทิ้งไว้ ข้างล่างก็ถาดหนึ่งอันนี้เป็นสีเขียวไม่ได้ด่างเลยว่ามีเพาะใหม่ก็เป็นอันนี้ครับถาดนี้คุมไว้เพิ่งเพาะฮะประมาณแค่นี้ครับมาแบ่งปันกันให้ชมฮะสำหรับแคคตัสที่มีแคคตัสที่เลี้ยงกันเล่นๆเลี้ยงกันเพลินๆนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ